ค่ะ มาต่อกันที่แถวที่สี่ อ่า อย่างเมื่อกี้แถวที่สาม ที่บอกไปแล้วนะคะ อย่างละสีสลับอย่างละสีนะ สีละเม็ดสีละเม็ด แถวที่สาม ต่อไปแถวที่สี่ แถวที่สี่ก็จะเป็น อ่า อย่างละสองเหมือนกัน สีละสอง สีละสอง สีละสองเม็ด มาเริ่มแถวที่สี่ อ่า เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้จบงาน โซ่สองจบงาน นะคะ จะมีใต้ดอกเนี่ย จะมีโซ่อยู่ สี่ เดี๋ยวกัน เสร็จแล้ว ทิ้งสีขาวมาข้างหน้า หยิบสีเขียวขึ้นมา สี่ แล้วเราก็ทับ ทับสีขาวไป X ทับสีขาวไปด้วย ทำสอง x นะคะ สอง x หนึ่ง สอง โซ่สอง ปล่อยสีขาว แล้วก็ x ตรงนี้ทำฐานเหมือนเดิมนะคะ
มีมีใครอยากกินน้ำมึงเนี่ยจะไปไปเนี่ยนี่
โซ่สอง แล้วก็ x โซ่สอง โซ่สอง เดี๋ยวเราขยับ ขยับมาร์คขึ้นมา จิ้มไป ที่ สอง เอ็กซ์ เอ้ย ระหว่าง X C ขึ้นมา เสร็จแล้วก็จะเป็นสีเขียว สองเม็ดนะคะ เม็ดสี สองเม็ด โซ่สอง โซ่ตรงนี้อย่าไม่ต้องแน่นมากนะคะ โซ่ระหว่างกลางเนี่ย สีเขียวเม็ดที่สอง ก็ทำไปนะคะ ชั้นที่สี่ สีละสองเม็ดนะคะ ระหว่างเม็ดก็อย่าลืมโซ่สองเลยนะ เราก็มาจบแถวที่สี่แล้ว ทำฐานเหมือนเดิมก่อนนะคะ เห็นไหมแถวที่สี่ อย่างละสองเม็ด เดี๋ยวเรามาต่อชั้นที่ห้ากันนะคะ ทำฐานไว้นะ ชนชั้นที่อ่าต่อไปชั้นที่ห้า ชั้นที่ห้าเนี่ยเราก็จะลักษณะก็จะเป็นการวนกลับ เริ่มนับหนึ่งใหม่อีกนะคะ จะเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกนะโดยการใส่ สี นี่ชั้นที่ห้านับได้ไงหนึ่งสองสามสี่ห้าชั้นที่ห้า ชั้นที่ห้าเหมือนจุดเริ่มต้นนะคะ คือสีหนึ่งเม็ดแล้วก็สีขาวสามเม็ด แต่ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีนะคะสีสันแบบสีอื่นนะ ก็ให้เป็นสีขาวเอ่อสีสีเขียวหนึ่งเม็ดสีขาวหนึ่งเม็ด แล้วก็มาสีสันตรงนี้ อีกหนึ่งเม็ด นี่นะคะอย่างนี้นะ แล้วก็มีสีขาวสีเขียวสีขาวแล้วก็มาสีสันอีกหนึ่งเม็ด โอเคนะคะพอเข้าใจเนาะแถวที่ห้ามาเริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งใหม่หนึ่งสองสามสี่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โอเคนะป้าทำให้ดูแค่นี้นะคะ